ไหมขัดฟันคือ อันนี้จะเป็นแบบว่าเด็กใช้อะค่ะ คือจะดีกว่าตรงที่ไม่เชิงเป็นไหมขัดซะทีเดียวเหมือนเป็นแบบว่าทำมาเพื่อเด็กอะค่ะ เด็กลองทดลองใช้ให้ใช้แบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ กล่องตกราคาอยู่ที่เก็บแล้วนะคะ กล่องที่สี่สิบเก้าบาทมีห้าสิบอันแบบนี้เป็นไม้จิ้มฟันด้วยแล้วก็ไหมขัดฟันด้วย ไม่เชิงไหมแบบนี้ก็ไม่ใช่ไหมนะคะ อ่ะ อ่ะขัดอย่างนั้นค่ะค่อยๆหาตามสี่อัน อ่ะอ่ะ เอาเหมือนกับว่า ค่อยดึงค่อยอันตรายอะค่ะ เพราะว่าแบบอีกอย่างหนึ่งอะจะจะเห็นนะว่าอันตรายอะอันตรายแบบว่า คือถ้าถ้าเด็กใช้ไม่เป็นอย่างเงี้ยฟุดฟุดกึดกึดเข้าไปมืออาจจะแบบว่าบาดเลือดไหลได้ไง อันนี้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้างหนึ่งคือขัดบ้าน ขัดบ้านแล้วเหมือนกับว่าเราสะอาดไงเราล้างมือด้วยคีรีอะไรตลอดอาบน้ำตลอดแล้วมือเราแบบว่าบางไงพอเราขัดบ้านจับไม้กวาดไม้กวาดปั๊บมือแตกแตกออกมาเลยนะแตกแบบไปออกแยกออกจากกันแตกทั้งที่ไม่ไม่โดนอะไรบาดนะและอีกข้างหนึ่งอันนี้โดนบาดนะคะโดนโดนกรอบรูปเชียนบาด พอดีหยิบกรอบรูปเชียนขึ้นมาเช็ดฝุ่นอะไรเงี้ยบาดวืดแบบขอบมันเป็นขอบกระจกอะเช็ดแล้วแบบบาดเลยอะ เออจริงๆก็เลยอย่างนี้นะคะรีวิวสินค้าห้างแม้ว่ารู้ไหมว่าของดีจริงๆค่ะ ของดีแบบ แบบว่าพอพูดในใจแล้วแบบว่าอย่างรู้ใช่ปะนี่อะไรคะคืออย่างรู้อะไรเงี้ยจะร้องไห้นะคะสมเด็จพระพลบอกว่าของแบบเรารู้ว่าอะไรดีทำไมเราถึงไม่ขายเราขายของแพงแล้วเราไม่ใช่คนรวยกันมาทั้งนั้นบางคนจนมากกินดินกินทรายทำไมถึงไม่คิดเข้าใจไหมคะเวลาจะขายอะไรสักชิ้นหนึ่งให้คิดถึงเวลาตอนที่เราไม่มีจะแดกค่ะอย่างเช่นส้มตำร้านอีหม่ำค่ะ แพงกูไม่ได้แดกหรอกค่ะพอดีร้านที่ไปต่อผมอ่ะกูต่อทีแบบว่ารายได้ดีเขาจะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีเด็กก็ไม่มีปัญญาจะไปต่อ <laughs> โดยเฉพาะฉันก็ไม่มีปัญญาไม่ถึงขนาดนั้น เดี๋ยวให้แม่โอนค่า อันนั้นให้มาแรงเหลือห้าร้อยถือไปสองพัน จะเป็นลม ของแบบขนมของกินเว้ย